ขอญาตตามงานแล้วกันเพราะว่าหลายคนถามกันมาเยอะว่าเอ๊ะในเทคมีเอาเนี่ยเวลาเขาเจอกันเขาเดทกันเขาได้กันจริงๆมิไหมมันจะ<ค>ไปออกไปต่อไหมเขาคบกันจริงๆมิไหมเขาแต่งงานแต่งการไหมเราก็เลยปรึกษาทีมงานว่าเออเราตามงานหน่อยดีกว่าเราก็เลยมีคู่รักจากปี2023จากปี2024มาอัปเดตเรื่องราวชีวิตกันหน่อยอุ้ยหนูยังทนันคู่แรกผู้ชายเป็นนักดนตรี ผู้หญิงเป็นอินฟลูเอนเซอร์มาเจอกันบนเวทีนี้และปัจจุบันนี้ก็เรียกว่าคบกันอย่างจริงจังเป็นเรื่องเป็นราวเนี่อัปเดตเรื่องราวของเขาในวีทีาครับสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ต้นหอมและแดงด้วยนะคะแล้วก็แฟนๆเทคม่เอาด้วยนะคะหนูหญิงโก้ผมมอสเทคม่เอาสองพันี่สาเหมือนกันคะ่ะเราเป็นคู่เทกกันหรอเออใช่สว oh. ัดดี แบบนีค่ะชอบกันสักเขากะเลยเลือกทำไมมันแค่นี้เหรอเข <laughs> าหลอกเขาหลอกแล้วพี่มอทำไมถึงปิดไฟอีกคนนึงมาเลือกหนูก็ชอบอีกโกครับสวยเลรอแปลกครับ <laughs> ตอนนี้คบกันจ้าคุยกันเป็นปีแต่คบกันสิบเดืนอนประมาณนี้ครับ <laughs> ขอหน้ารักทำตระกูลเชื่อ เมื่อก่อนเขาเป็นผู้ชายล้านลางไงแต่ตอนนี้เขาน่ารา่าแต่ได้ข่าวว่าเขาเป็นรคส่วนตัวสูกไม่ใช่เหรอครับก็ใช่ก็ก็ต้องยอมรับเขาได้ <laughs> ดีครับดีครับจริงเขาเป็นคนรักจริงเด็ดเดี่ยวแล้วก็กระตันยูครับ ใครที่อยู่ในรายการเทคไม่เอาอยู่นะคะสาวๆคนไหนที่ยังโสดอยู่นะคะถ้าเจอคนที่ถูกใจก็เปิดไฟไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆเหมือนกันครกความรักดีเสมอครับไม่มีอะไรที่ไม่ดีเลยครับเฮ <c oughs> อนาคตรอติดตามหนูไปเรื่อยๆนะจริงจังมากมัาม ของเราเนี่คือมอสกับหญิงโกปัจจุบันก็รักกันดีคบกันจริงจัง <Wow. S 1> คู่ต่อไปอันนี้น่าสนใจครับฝ่ายชายเนี่ยเป็นหมอด้านความสวยความงามค่ะฝ่ายหญิงเนี่ยใช้คาว่าเป็นคนไข้ที่เคยไปฉีดไปชัยมาก่อน <Huh? S 3> อ๋อฉีดหน้าฉีดหน้าแต่ว่าตอนเจอกันที่คลินิกเนี่ยคุณหมอเนี่ยใส่แมส ก็เลยเออเหมือนเห็นหน้าคุณหมอครึ่งเดียวแต่เขาบอกว่าเขาปิ๊งตั้งแต่เห็นแค่ดวงตาแล้วนะปรากฏว่ามาเจอกันอีกทีในรายการอ้าวได้กันซะอย่างนั้นอุ้ยไม่ได้ฉีดกันที่คีในกั่เดียวแล้วมีการหิ้วเป็นกระเป๋าหมอกระเป๋าไปฉีดกัน <ไป S 1> ตามบ้านแล้วนั่นก็คือเรื่องราวของหมอปลื้มและขนมลองไปดูกันครับ เมื่อพร้อมลิขิตพาทั้งคู่วนกลับมาพบกันคุณหมอมาก่อนแล้วคะอ๋อรู้จักกันอยู่แล้วใช่เคยฉีดกันมาก่อนหรอคะใช่ค่ะเคยทาหัตถการด้วยกับคุณหมอตอนฉีดเขาปิดหน้าค่ะไม่คิดว่าพอเปิดมาแล้วจะน่ารักขนาดนี้สีหน้าไม้หมวยเนี่ยก็อยากจะพูดว่าไปเดทกันจากคู่เดทในวันนั้นสู่คู่รักในวันนี้ แซ่บไหมครับนี่ไก่สไปซี่แซ่บกดหนึ่งไม่แซ่บกดสองนะมันใช้คนคนเดียวกันไหมคะกับคุณหมอที่นี่ตรงนี้นเขาเรียบร้อยมากเลยนะเหมือนสาวสาวสาวโสดของเราอะเอาคุณหมอไปปู้ยี่ปู้ยำนะคะ